ก็ warm up กันเสร็จเรียบร้อยทั้ง 2 ทีมนะฮะ นี่ก็เป็นฝั่งหมายเลข 29 นี่พัฒนภักดิ์พรมนกหรือว่าก็เกมที่ชนะก็เอาชนะนครปฐม SSRU มา 3-2 นะฮะ อัมพาเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟ
โอ้โห
S เลยครับลูกนี้อัมพา
ค่ะ
แก่นนครเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกก่อนนะครับในเซตที่ 2 อรสาเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีครับยกมาชิดเน็ตไปหน่อยต้องแก้เนี่ยครับเคาะมาด้านหลัง จ่ายมาหัวเสาตีลูกนี้เซฟบล็อกแล้วครับแล้วจะรุกครับตีอัดมาแล้วยังได้อยู่ครับเอาข้ามมาฟรีบอล โอกาสของนครนนท์ครับแล้วหยอดมาลูกนี้มีโอกาสได้รุกบ้างแล้วครับแก่นนครต่ำไปหน่อยครับหยอดหลังบล็อกยังได้อยู่นะครับเล่นเลย ลูกนี้เอาละครับช่วยกันเล่นอยู่ ยังฟรีบอลข้ามมา แล้วบอลเร็วยังได้นะครับ ยกขึ้นมาต้องตีเอาข้ามมาก่อน จ่ายมาหัวเสาตีอัดเลยครับพยายามจะรับแล้วครับแต่บอลมันไม่ขึ้นครับ เสิร์ฟมาครับลูกนี้นาธิการ ต้องวิ่งมา under ครับตีลูกนี้ยังได้อยู่ครับแล้วข้ามด้วย โอ้โหจะได้รุกอีกครั้งหนึ่งครับแก่นนครตีเอ้าติดบล็อกครับโอ้โหจุฬาลักษณ์ แล้วบล็อกคนเดียวด้วยครับ เสิร์ฟต่อครับชุลิพร รับมาลูกนี้ครับแล้วตีเอาครับ defense ได้ครับ ชิดเน็ตไปหน่อยแต่ก็ยังเซตมาให้เพื่อนได้ นะครับต่อบอลมา อัมพาตีลูกนี้รับได้แล้วบอลเร็วครับ ยังทันครับเอากลับมาได้เคาะมาอ้าวลงครับโอ้โห นี่ครับจังหวะที่ตีบอลนี่บอล